ไปถ่ายแล้ว โอ๊ตอยู่ข้างหลังพี่โอ๊ต
เต็มเลยเหรอ ผมมึนละ
ไม่ใช่มันเป็นชาย
เฮ้ยน้ำตาเราเต็มตัวคุณเลยนี่สีเหลืองๆอ่ะ เกล
พี่โอ๊ตไหนอ่ะ
อาถามเยโอ๊ตไปเข้าที่ไหน
จับไปหวาน
เหรอ ไม่จับปลอยหวานเหรอ
เกลไม่ใช่โอ๊ต อันนี้เป็นเกลอันนี้ไม่ใช่โอ๊ต อันนี้เป็นเกล
เขาตาไข่
ก็ตั้งขึ้น
เต่าทองเหรอ
ใช่
เขาตาเกลหรือเปล่า
ไม่ใช่
เกลต้องระวังนะ
ได้เลย
รู้ไหมต้องระวังเด้ง
โอ้ยนางแบบสวย สวย